สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ โจมตี ทูหลิงยังคงสงบอยู่แล้วถามว่าทำยังไงถึงจะสามารถโจมตีนาฬิกาทองสวรรค์ได้ ครั้งนี้หยินเยี่ยหลินคงไม่ได้ตอบกลับแต่นางเหมือนกับกำลังคิดอะไรอยู่ จางลั่วเฉินกล่าว ไม่สามารถจะปะทะกับนาฬิกาทองสวรรค์ตรงๆได้ ไม่อย่างนั้นก็จะเกิดเป็นคลื่นพลังเสียงทำลายล้างที่แข็งแกร่งขึ้นและทำให้จอมยุทธในนาฬิกาทองสวรรค์ตายหมดก็เหมือนกับการฆ่าตัวตายอย่างเมื่อกี้นี้เพราะเราก็เกือบจะถูกคลื่นพลังเสียงฆ่าเอาแล้ว ทูหลิงขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่างั้นไม่ใช่ว่าพวกเราจะต้องรอถูกฆ่าอย่างเดียวเหรอจางลั่วเฉินส่ายหัวแล้วกล่าวว่า นั่นก็ไม่เชิงพวกเราถูกปกคลุมเอาไว้ภายในแต่ว่าพวกเราก็มีค่ายกลคุ้มกันอยู่ด้วยคนเมืองเฮยทำอะไรพวกเราไม่ได้ขอแค่ยืดเวลาออกไปจอมยุทธที่แข็งแกร่งในเขตเมืองที่สามสิบเอ็ดจะต้องรู้ว่าเกิดเรื่องไม่ปกติขึ้นยอดฝีมือเมืองเฮยอีกไม่นานก็คงจะโจมตีแล้ว ฟุบฟุบ ที่ไกลๆบนถนนที่มืดมิดมีเงาร่างของคนหลายเงาเดินออกมา ในนั้นตีอีเดินอยู่หน้าสุดเขาปรบมือพลางยิ้มแล้วกล่าวว่า สมแล้วกับที่เป็นจางลั่วเฉิน มีคู่มืออย่างเจ้านับว่าทำให้เส้นทางการฝึกฝนของข้าไม่ต้องเงียบเหงาอย่างเดิมอีก นอกจากตีอีทูตดาราห้าคนทั้งทูตดาราหงอยู่ทูตดาราเฉิงเย่ทูตดาราลู่เพ่าทูตดาราโยหลันและทูตดาราจื่อเฟิงล้วนแต่เดินตามมาด้านหลังทุกคนล้วนแต่เป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งฝีมือเหนือธรรมดากันทั้งนั้น กึกกึก มีเสียงกีบเท้าเหล็กดังขึ้น ด้านซ้ายและขวาของตี้อีมีทหารเก้านายพุ่งออกมา บนร่างของพวกเขาสวมใส่ชุดเกราะที่สร้างขึ้นมาจากกระดูกเอาไว้กระดูกทุกๆชิ้นก็เป็นเกราะชิ้นหนึ่งมีแสงระยิบระยับออกมาราวกับหยก นั่นเป็นเกราะที่ทำขึ้นมาจากกระดูกของผู้ฝึกฝนขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่เก้าของขั้นมังกรมัจฉาชื่อว่ากระดูกหลิวหลี่ เพราะว่าขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่เก้าของขั้นมังกรมัจฉาถูกเรียกว่าร่างหลิวหลี่ฟันแทงไม่เข้าน้ำไฟไม่สะทกสะท้านร้ายกาจยิ่งกว่าร่างเหล็กไหลไม่รู้ตั้งกี่เท่า ใช้กระดูกของผู้ฝึกฝนขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่เก้าของขั้นมังกรมัจฉาสร้างเกราะไม่เพียงแต่จะแข็งแกร่งเท่านั้นภายในกระดูกยังแฝงไปด้วยพลังมหาศาล จอมยุทธขั้นสวรรค์ระดับต้นหากว่าได้ใส่เกราะหลิวหลี่ ก็จะสามารถแสดงอานุภาพของขั้นสวรรค์ระดับสูงสุดออกมาได้ หากว่าจอมยุทธขั้นสวรรค์ระดับสูงสุดใส่เกราะหลิวหลี่ก็จะทำให้แสดงอานุภาพพลังของผู้ฝึกฝนขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่หนึ่งของขั้นมังกรมัจฉาได้ ยินเยี่ยหลินคงเห็นทหารทั้งสิบแปดนายสีหน้าก็เคร่งเครียดทันที ทหารหลิวหลี่ ทหารทั้งสิบแปดนายนอกจากหัวหน้าสองนายแล้วอีกสิบหกคนล้วนแต่เป็นยอมยุทธขั้นสวรรค์ระดับสูงสุดทั้งนั้น พอใส่เกราะหลิวหลี่และความสามารถก็เพิ่มขึ้นมากเกินกว่าจะยุทธธรรมดาและไปถึงขั้นมังกรมัจฉา ทหารหลิวหลี่ขั้นมังกรมัจฉาสิบแปดนายแทบจะสามารถทำลายพรรคพรรคหนึ่งหรือตระกูลหนึ่งได้เลย ตี้อียิ้มแล้วกล่าวว่าทูตดาราหยินคงจะออกมาจากเมืองเฮยได้ยี่สิบห้าปีแล้ว ประมุขคิดถึงเจ้ามากและให้ข้ามาเชิญเจ้ากลับไปโดยเฉพาะเลย จาโร่เฉินตกใจไปทำไมตี้อีถึงได้เรียกหยินเยี่ยหลินคงว่าทูตดาราหยินคง หรือว่าหยินเยี่ยหลิงคงจะเคยเป็นหนึ่งในคนของเมืองเฮยกัน หยินเยี่ยหลิงคงจ้องไปที่ตี้อีและฮึ่มเสียงเย็นออกมา
ในเมื่อข้าได้ออกจากกลุ่มอีถังผินเมืองเฮยแล้วแน่นอนว่าก็ไม่มีทางกลับไปอีก ตี้อีจะกลับไปบอกกับประมุขว่า หากว่าเขาอยากจะเชิญข้ากลับให้เขามาด้วยตัวเอง ส่งคนรุ่นหลังอย่างเจ้ามาก็แค่ส่งมาตายเท่านั้น
ทูตดาราจื่อเฟิงยืนด้านหลังของตี้อีแล้วกล่าวออกมาเสียงดัง ทูตดาราหญิงคงเจ้าจะประเมินตัวเองสูงเกินไปหน่อยไหมคิดจริงๆหรือว่าการฝึกฝนร่างหลิวหลีได้แล้วในระดับที่ต่ำกว่าครึ่งเซียนนั้นจะไม่มีใครสามารถทำอะไรเจ้าได้นะ หญิงเยี่ยหลิงคงมองไปที่ทูตดาราจื่อเฟิงแล้วกล่าวออกมาเรียบๆว่า
ในสายตาข้า เจ้าเองก็เป็นแค่คนรุ่นหลังคนหนึ่งเท่านั้นน่ะ
งั้นเหรอ งั้นเราก็มาลองดูสักตั้งว่าคนรุ่นก่อนอย่างเจ้าจะแข็งแกร่งขนาดไหนกัน ฟุบ ทูตดาราจื่อเฟิงขยับร่างและแสดงวิชากายที่ยอดเยี่ยมออกมาเขาพุ่งผ่านแสงของนาฬิกาทองสวรรค์เข้ามาในกลุ่มทหารรับจ้างหญิงคง เดิมทูตดาราจื่อเฟิงก็เป็นคนควบคุมนาฬิกาทองคำสวรรค์อยู่แล้ว เขาก็เลยสามารถเข้ามาในแสงของนาฬิกาทองสวรรค์ได้ ความเร็วของเขาเร็วมากเขามาปรากฏตัวที่ข้างกายของหยินเย่หลิงคง นิ้วทั้งสิบเกร็งขึ้นแล้วหมัดของเขาก็โจมตีเข้ามา ทลายภูผา หมัดของทูตดาราจื่อเฟิงเปล่งแสงเหลียวลี่ออกมาเขาเองก็เป็นผู้ฝึกฝนขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่เก้าของขั้นมรรคมัจฉาเหมือนกัน และสามารถฝึกฝนร่างเหลียวลี่ได้สำเร็จแล้ว หมัดยังไม่ทันจะถึงพลังหมัดมหาศาลก็พุ่งเข้ามาก่อนแล้ว ราวกับเป็นพลังที่สามารถทลายภูเขาได้เลย ร่างของหยินเยี่ยหลิงคงขยับถอยไปด้านหลังเอวบางของนางอ่อนมากนางโค้งไปด้านหลังกลายเป็นรูปคันธนูแล้วผ่านหมัดของทุตราจื่อเฟิงไป ขณะเดียวกัน นางเองก็รวบรวมลมปราณแล้วฟันฝ่ามือไปที่คอของทุตราจื่อเฟิง
มีดสะเทือนภูผา
ทุตราจื่อเฟิงรีบเปลี่ยนวิชากายเขาลงมาที่พื้นเท้าก็ก้าวออกไปปรากฏเงาขึ้นมาสี่ร่างแล้วล้อมเอาหยินเยี่ยหลิงคงเอาไว้ตรงกลาง เงาทั้งสี่เงาออกหมัดออกไปพร้อมกันแสดงพลังของมีดสะเทือนภูผาออกมา หยินเยี่ยหลิงคงลอยขึ้นมาจากพื้นหนีออกมาจากวงล้อมนั้น ทุตราจื่อเฟิงถอยไปด้านหลังหนึ่งก้าวแล้วกลับมายืนข้างตี้อีที่ด้านนอกของนาฬิกาทองสวรรค์อีกครั้ง หยินเยี่ยหลิงคงอยากจะไล่ตามหลังของทุตราจื่อเฟิงออกไปแต่ว่ากลับคิดไม่ถึงว่าปฏิกิริยาของทุตราจื่อเฟิงจะเร็วมากขนาดนี้นาฬิกาทองสวรรค์ปิดลงอีกครั้ง
คิดไม่ถึงเลยว่าการฝึกฝนของเจ้ากลับมาถึงขั้นนี้แล้ว
หยินเยี่ยหลิงคงหยุดฝีเท้าลงแล้วจ้องมาที่ทูตดาราจื่อเฟิงอย่างคาดไม่ถึง ตอนนั้นที่กลุ่มอีถังผินเมืองเฮยการฝึกฝนของหยินเยี่ยหลิงคงเกินกว่าทูตดาราจื่อเฟิงมากและได้กลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของทูตดารา ออกจากการปะทะเมื่อกี้หยินเยี่ยหลิงคงพบว่าการฝึกฝนของทูตดาราจื่อเฟิงกลับไม่ได้ด้อยไปกว่านางเลย ทูตดาราจื่อเฟิงกล่าว ที่เจ้าถูกข้าไล่ตามทันไม่ใช่เพราะว่าเจ้าพยายามไม่พอแต่เป็นเพราะว่าทรัพยากรฝึกฝนของกลุ่มอีถังผินเมืองเฮยนั้นมีมากดังนั้นความเร็วในการฝึกฝนของข้าถึงได้เร็วกว่าเจ้า จริงๆแล้วข้าเองก็คาดไม่ถึงหรือว่าความสามารถของเจ้าจะแข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดเอาไว้มากเหมือนกัน ทูตดาราจือเฟิงอาศัยเมืองเฮยยังไงก็ต้องได้เปรียบกว่าหยินเย่หลินคงที่พยายามด้วยตัวเองอยู่แล้ว หากว่าหยินเย่หลินคงยังอยู่ที่เมืองเฮย คิดว่าคงไปถึงขั้นครึ่งเซียนได้นานแล้ว
ไม่ว่ายังไงข้าก็ไม่มีทางที่จะกลับไปที่เมืองเฮยอีกแน่ ในเมื่อจะสู้งั้นก็สู้เถอะ
สายตาของหยินเย่หลินคงแน่วแน่ ร่างของนางเหยียดตรง ทูตดาราจือเฟิงมองไปที่ตีอีอย่างถามความคิดเห็น ตีอีหลีตาลงพลางยิ้มแล้วกล่าวว่า ใช้ค้อนสงครามเพลิงก่อน ข้อเอง ชายที่ทั้งร่างปกคลุมไปด้วยไฟเพลิงสีเขียวพุ่งออกมาจากด้านหลังของตี้อี เขาก็คือหนึ่งในเจ็ดทูตดาราทูตดาราลู่เผ่า ใบหน้าของเขาแห้งตอบ เคราดกหนาดวงตาโหลลึก ในมือถือค้อนกระดูกที่ลุกท่วมไปด้วยเพลิงไว้อันหนึ่งพลางโจมตีไปยังนาฬิกาทองสวรรค์ ค้อนกระดูกยาวสามเมตรมีลักษณะเหมือนกับกะโหลกมนุษย์ขนาดใหญ่ค้อนทั้งอันถูกเปลวเพลิงสีเขียวหุ้มเอาไว้ ติ้ง ค้อนสงครามเพลิงโจมตีลงไปยังแสงด้านบนคุมเอาไว้พริบตาเดียวก็เกิดเป็นกังหันขึ้นมาและเกิดเสียงดังสนั่นขึ้นราวกับเสียงสายฟ้าฟาด หากว่าค้อนนั้นโจมตีไปที่พื้นก็พอที่จะทำให้รัศมีรอบๆสิบลี้กลายเป็นทะเลเพลิงได้ เป็นอาวุธเซียนอีกชิ้นแล้วถ้าจะแย่ ในใจของจางลั่วเฉินหนักอึ้งขึ้นมา ถ้าแค่นาฬิกาทองสวรรค์เรือนหนึ่งอาศัยแค่กำลังของค่ายกลป้องกันของกลุ่มทหารรับจ้างหญิงคงก็คงจะพอที่จะต้านเอาไว้ได้ แต่ว่า หากเพิ่มค้อนสงครามเพลิงเข้าไปอีกอันพลังของคลื่นเสียงก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก ตูม สิ่งก่อสร้างของกลุ่มทหารรับจ้างหญิงคงก็ล้วนแต่พังคลื่นลงมา แม้แต่เสาเหล็กขนาดใหญ่ก็ยังปริแตกเหมือนกับจะกลายเป็นชิ้นๆแค่การโจมตีครั้งแรกค่ายกลป้องกันของกลุ่มทหารรับจ้างหญิงคงก็ถูกทำลายไปแล้วกว่าครึ่ง ยังไงก็ไม่มีทางที่จะรับการโจมตีที่สองได้แน่ และก็จัดจบแบบละครไทยแล้วนะครับผม อ่ะ ติดลมวะเอาอีกสักตอนแล้วกัน ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบห้า ทหารหลิวหลี่ เยอะแล้ววันนี้เกรงว่าพวกเราทั้งหมดคงต้องตายที่นี่กันแน่
เป็นคลื่นเสียงที่แข็งแกร่งมากแม้แต่ค่ายกลป้องกันยังต้านเอาไว้ไม่อยู่
คลื่นพลังเสียงที่นาฬิกาทองสวรรค์เปล่งออกมาราวกับเป็นเสียงร้องโหยหวนของกองทัพภูตผี ทั้งโห่ร้องก้องดังทั้งเข่นฆ่าเป็นพลังเสียงที่ไม่เพียงแต่จะโจมตีมาที่ร่างเนื้อเท่านั้นแต่ว่ายังส่งผลกระทบต่อวิญญาณด้วยทำให้คนรู้สึกหวาดกลัว ทหารรับจ้างหญิงคงบางส่วนที่อยู่ในขั้นสวรรค์ยังไม่สามารถฝึกฝนวิญญาณยุทธออกมาได้ดังนั้นก็เลยไม่สามารถต้านพลังเสียงโจมตีนี้ได้วิญญาณของพวกเขาก็ต่างได้รับบาดเจ็บและตื่นตระหนกในใจก็รู้สึกหวาดกลัวมากและอยากจะหนีไป แต่ว่าพวกเขาเพิ่งจะพุ่งออกไปได้แค่สิบจ้างก็ไปปะทะเข้ากับม่านพลังแสงสีทองชั้นหนึ่งเข้า ม่านแสงนั้นส่งพลังสะท้อนกลับมาจนทำให้พวกเขาปลิวออกไป ข้าไม่เชื่อว่าแม้แต่ม่านพลังแสงก็ยังไม่สามารถทำลายได้ ทหารรับจ้างคนหนึ่งที่การฝึกฝนอยู่ในขั้นสวรรค์ระดับสูงต้นถือมีดสงครามเหล็กขนาดใหญ่เอาไว้ในมือ ขาทั้งสองงอลงและพุ่งตัวขึ้นไป มือทั้งสองกุมไปที่มีดและรวบรวมพลังทั้งร่างไปยังมีดจนเกิดเป็นรอยมีดยาวแล้วฟันลงไป เปรี้ยง มีดนี้ราวกับฟันลงไปยังกำแพงเหล็กมีเสียงดังเหมือนกับโลหะปะทะกันดังสนั่นพร้อมกับสะเก็ดไฟ เสียงดังเสียดแก้วหูนี้ทำให้หูของเขาหนวกทันทีในหูมีเลือดสดไหลออกมา มีเสียงดังเคร่งเป็นเสียงของมีดที่ตกลงมาที่พื้น เขาลอยกลับไปมือทั้งสองข้างกุมไว้ที่หูและกลิ้งไปมาที่พื้นพร้อมกับร้องโหยหวนออกมาทูตดาราลู่เผ่าที่ทั้งล่างเป็นเปลวเพลิงลุกท่วมอยู่หัวเราะออกมาเสียงดัง เขาโคจรลมปราณและยกค้อนสงครามขึ้นอีกครั้งพลางโจมตีไปยังนาฬิกาทองสวรรค์
ข้าจะต้านพลังเสียงนี้ไว้เอง เกราะเงามายา
มือทั้งสองของหยินเย่หลิงคงประกบเป็นฝ่ามือแล้วตบไปด้านบนพลังเสียงสีขาวสายหนึ่งแผ่ออกมาจากร่างของนางแล้วกลายเป็นแสงรูปวงกลมหมุนไปมาอย่างช้าๆขวางกั้นพลังโจมตีของคลื่นเสียงนั้นเอาไว้ เกาะเงามายาเป็นเพลงยุทธขั้นปีศาจดับกลางอย่างหนึ่งมีแต่จอมยุทธที่สามารถเปิดผนึกอักษรสวรรค์แสงเซียนได้เท่านั้นถึงจะสามารถฝึกฝนได้สำเร็จและหากจอมยุทธสามารถฝึกฝนไปถึงส่วนปลายได้ก็จะมีความสามารถพอที่จะต้านการโจมตีของอาวุธเซียนเอาไว้ได้ที่อียิ้มเย็นออกมาแล้วกล่าวว่าหยินเยี่ยหลิงคงถูกพลังเสียงของนาฬิกาทองสวรรค์ควบคุมเอาไว้แล้ว ไม่มีทางที่จะลงมือได้อีก ทหารหลิวหลี่ตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเจ้าจะต้องลงมือแล้ว พวกเจ้าสวมใส่เกราะหลิวหลี่อยู่บนล่าง ไม่ต้องกลัวพลังโจมตีของคลื่นเสียง หน้าที่พวกเจ้าก็คือฆ่าทหารรับจ้างหญิงคงให้ราบ กลุ่มตุ้มตุ้ม เสียงเท้าดังสนั่นขึ้นจนทำให้ฝุ่นดินบนพื้นกระจายไปทั่ว ภายใต้การนำของหัวหน้าสองคนทหารหลิวหลี่ทั้งสิบแปดคนต่างก็ขี่สัตว์พาหนะพุ่งเข้าไปในม่านแสงในมือก็ถือเอาหอกกระดูกมังกรยาวสองจ้างเอาไว้ ทหารหลิวลี่บุกฆ่าทหารรับจ้างหญิงคงจนกระจัดกระจายไปทั่ว ทหารรับจ้างนายหนึ่งที่อยู่ในขั้นสวรรค์ระดับกลาง ใช้มือกุมไปที่กระบี่หนักและกระโดดลอยตัวสูงขึ้นไปเจ็ดเมตรลอยข้ามไปยังด้านหลังของทหารหลิวลี่นายหนึ่งเขาสะบัดกระบี่ในมือออกไปยังคอของทหารหลิวลี่คนนั้น เปรี้ยง กระบี่หนักฟันลงไปยังเกาะกระดูกหลิวลี่จนเกิดเสียงดังขึ้นแต่ว่าก็ยังไม่สามารถจะฟันให้เกาะนั้นปริแตกได้ ทหารหลิวลี่ในนั้นหมุนตัวกลับไปมองด้วยสายตาเยือกเย็นแล้วแทงหอกที่แหลมคมในมือออกไป มีเสียงดังชึก หอกกระดูกมังกรแทงทะลุเกาะบนล่างของทหารรับจ้างในนั้นจนทำให้ร่างของเขาเป็นรู ปลายแหลมของหอกกระดูกมังกรทะลุออกมาจากหลังของทหารรับจ้างคนนั้นจนเห็นเป็นรอยเลือดยาวครึ่งเมตร ทหารเหลียวลี่ในนั้นยกทหารรับจ้างคนนั้นไปบนฟ้าเลือดสดก็ไหลลงมาตามด้ามหอก
ตายซะเถอะ
ชูหลิงกัดฟันแน่นแววตาของนางเต็มไปด้วยความแค้นเคืองนางใช้มือเดียวถือกระบี่ยาวลูกงูไว้แล้วส่งกระบี่จากระยะห่างสิบจ้างแทงไปยังตาข้างซ้ายของทหารเหลียวลี่คนนั้น การฝึกฝนของนางอยู่ในขั้นสวรรค์ระดับสูงสุดแล้วและยังมียอดฝีมือในรายชื่อขั้นสวรรค์ด้วยกระบี่ในมือนางยังเป็นถึงอาวุธวิเศษระดับขั้นที่เก้า พอกระบี่ของนางแทงออกเข้าไปไอเยือกเย็นสายหนึ่งก็พุ่งมาจากกระบี่ราวกับทำให้อากาศจับตัวเป็นน้ำแข็ง ทหารเหลียวหลี่ในนั้นหัวเราะออกมาด้วยน้ำเสียงแหบแห้งพลางสะบัดแขน หอกกระดูกมังกรก็หมุนทำให้ศพของทหารรับจ้างขั้นสวรรค์ระดับกลางคนนั้นแยกออกเป็นชิ้นๆกลายเป็นกองเลือดและลอยออกไป จากนั้นมือทั้งสองเขาก็กุมไปที่หอกแล้วใช้หอกนั้นฟันออกไปยังถูหลิงที่พุ่งเข้ามา ถูหลิงไม่ได้ปะทะตรงๆกับทหารเหลียวหลี่นางรีบเก็บเพลงกระบี่กลับไปแล้วใช้วิชากายที่ว่องไวราวกับงูของนางพุ่งไปยังหน้าของทหารเหลียวหลี่นายนั้น ควบ นางออกกระบี่อีกครั้งราวกับงูพ่นพิษไปยังตาข้างซ้ายของทหารเหลียวหลี่ในนั้นเหมือนเดิม เห็นกับตาว่ากระบี่ของนางกำลังจะแทงถูกแล้วแต่ทันใดนั้นก็มีหอกกระดูกมังกรแทงเข้ามาจากทางด้านซ้ายของนางจนทำให้เกราะที่บ่าซ้ายของนางทะลุและทิ้งรอยแผลยาวไว้ สีหน้าของถูหลิงเปลี่ยนไปทางด้านซ้ายของนางกลับมีทหารเหลียวหลี่อีกนายพุ่งเข้ามา เดิมความสามารถของทหารเหลียวหลี่ก็เทียบได้กับขั้นการเปลี่ยนแปลงขั้นที่หนึ่งของขั้นมังกรมัจฉาอยู่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังฟันแทงไม่เข้าน้ำไฟไม่สะท้านอีกด้วย ถึงแม้ว่าถูหลิงจะอยู่ในอันดับที่หนึ่งหมื่นอันดับแรกของรายชื่อขั้นสวรรค์ ความสามารถก็แข็งแกร่งมากแต่ว่าภายใต้การโจมตีของทหารเหลียวหลี่สองนายกลับยังเกือบตายหลายครั้งทำให้แค่หลบเท่านั้น มีหลายครั้งที่นางเกือบจะถูกหอกกระดูกมังกรแทงทะลุร่างเข้า ปลิ้งผ่านการปะมือกันไปแล้วถึงสิบกว่ากระบวนท่าทหารเหลียวหลี่หนึ่งในนั้นก็วาดหอกออกมาแทงยังหน้าท้องของทูหลิงจนทำให้นางอักเลือดออกมาและลอยออกไป จากนั้นก็ตกลงไปที่พื้นอย่างแรง ตายซะ ทหารเหลียวหลี่อีกนายขี่สัตว์พาหนะพุ่งเข้ามายังเบื้องหน้าของทูหลิง เขายกหอกกระดูกมังกรในมือขึ้นแล้วแทงเข้าไปยังทูหลิง มือของทูหลิงกุมไปที่หน้าอกนางรู้สึกเจ็บปวดทรมานราวกับอวัยวะภายในทั้งหมดแตกสลายแม้แต่นิ้วยังกระดิกไม่ได้เห็นหอกพุ่งเข้ามาที่หน้าของนางนางก็รู้สึกหมดหวังมาก ทันใดนั้นก็มีเงาร่างคนอายุน้อยคนหนึ่งพุ่งมาเบื้องหน้าของนาง นั่นก็คือจางลั่วเฉิน แขนของจางลั่วเฉินยื่นไปข้างหน้านิ้วมือทั้งห้าของเขาแผ่พลังสายฟ้าสีม่วงออกมาแล้วจับไปยังหอกกระดูกมังกรแน่น คมหอกกระดูกมังกรห่างกับหน้าอกของทูหลิงอีกแค่หนึ่งชุนเท่านั้น พอเห็นชายอายุน้อยที่ยืนอยู่ข้างๆนางทูหลิงก็ถอนหายใจออกมาแล้วกล่าวว่า
จางลั่วเฉิน
นางรีบโคจรลมปราณในร่างกายหนึ่งรอบใหญ่ ฟื้นฟูอาการบาดเจ็บไปเล็กน้อยจากนั้นก็ตบฝ่ามือไปที่พื้นเพื่อดีดตัวขึ้น มือข้างหนึ่งของจางลั่วเฉินจับไปยังคมหอกกระดูกมังกรส่วนอีกข้างหนึ่งก็ดีดยารักษาการบาดเจ็บระดับห้าหนึ่งเม็ดไปให้นางแล้วกล่าวว่ากินเข้าไปก่อน
ขอบคุณมาก
จูหลีเองก็ไม่เกรงใจนางรับเอายารักษาการบาดเจ็บแล้วรีบมากลืนลงไปทันที เฮ้อเจ้าหนุ่มเจ้ามาล้นหาที่ตายทหารเหลียวหลี่นายนั้นไม่ได้เห็นจางลั่วเฉินในสายตาเลยมือทั้งสองกุมไปยังหอกกระดูกมังกรแล้วโคจรพลังทั้งล่างอยากจะสะบัดจางลั่วเฉินออกไป แต่ว่าขาทั้งสองของจางลั่วเฉินราวกับมีรากหยั่งลงไปไม่ว่าทหารเหลียวหลี่คนนั้นจะออกแรงขนาดไหนเขาก็ไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย
จางลั่วเฉิน ระวังทหารเหลียวหลี่สองนายนั้นสร้างค่ายกลรวมประสาน โจมตีได้ร้ายกาจมาก สามารถทำให้พลังโจมตีของพวกเขาเพิ่มขึ้นได้อีกหลายเท่า
ทูหลิงกล่าวเตือนออกมา การฝึกฝนของทูหลิงเดิมว่าแข็งแกร่งมาก หากว่าสู้กับทหารหลิวหลี่นายหนึ่ง นางยังมีความมั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้ แต่ว่าพอต้องมาเจอหน้ากับทหารหลิวหลี่สองนาย นางกลับยากที่จะสามารถต้านไว้ได้สักร้อยกระบวนท่า เห็นอย่างนี้ก็รู้ว่าการประสานการโจมตีของทหารหลิวหลี่สองคนนั้นไร้กาจขนาดไหน มหันตภัยเทพมังกร สีหน้าของจางลั่วเฉินไม่มีความเกรงกลัว เขากระโดดขึ้นไปแล้วพุ่งไปยังหน้าของทหารหลิวหลี่ จากนั้นก็ตบฝ่ามือออกไปจนเกิดแสงสายฟ้าออกมา แล้วก็ตัดจบละครไทยจริงๆแล้วนะครับผม เอาละครับจางลั่วเฉินลงมือแล้ว
ไม่รอดแน่ไอ้สองคนเนี้ย
ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ